สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมใครๆก็ขอสวัสดีทักทายกันครับให้กำลังใจกันทุกคนครับผมมือนี้พยศนี้งานทำครับงานเขาคือหมอชันไก่ครับเตรียมทรงกระคูกเอาจนเมียแล้วครับนัดกันเที่ยงครับคือ ทีบ่ชาวบ้านบ้านหฮากครับบ้านสังเแอนะครับัวดิงคาหนึ่งมัดมัดจัวมัดครับทำความสะอาดล่างดีๆเลยกับได้จัดถุงใส่ถุงทรงดูค่ะนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านสังเแนอนในแวนเพื่อสว่างแดนดินจังหงวัดสกลนครทำหน้าทำสวนครับผม ได้กินน้อยๆเออทำอผูกคาผูกคนทิ่ไข่จับในถินชิ้นในน้ำครับผมเค็ดไปครับได้กินครับได้กินได้ใส่ได้ใจในครอบครัวผมมีอยงหงไรครับหนึ่งงานว่างานประจำก็ว่าได้ครับเค็ดอยู่น้ำบาเา่า ้นันสวนน้ำบ้านมันสวนไปหน้าห้า <c oughs> บาทไปยังเสียงครับมันสวนอยูุฟ้าน้ายุโรปแหละเออแด้เอาคิาน้นข่าคิ้นข่าครับสั่งนะครับมึบงน้ำกันครับผมมึงน้ำกันไปเรื่อยวขอบคุณที่ให้งกำลังใจทักทายทุกคนครับ ัเรียบร้อยครับเก็นชรจุถุงเขี่ยมตรงลูกค้าครับ ถุงเรียบร้อยพร้อมส่งลูกค้าสีหัวที่ครับผม อุ่นครับผมไม่้อกันครับ คือสำเร็จมือนีทำง,งานหรือว่าเรียบร้อยแล้วครับนำส่งลูกค้าก็คือจบก็ขอขอบคุณพเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาทักทายกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณเซีินขอขอบคุณทุกคนครับผมคลิปนี้ก็หยุตดตีใบเพียงแค่นี้นครับพ่กันคลิปหน้าจะเซียนซีมีคลิปดีได้หลายอย่างครับพี่น้องดใเบึง Mai som. Khap. Sawasdee khrap.